สุดท้ายในครั้งนี้ครับ หนุ่มรูปหล่อเสียงเข้มจากเมืองชาละวันน้ำเสียงต้องมนต์เสน่ห์ทำให้สาวๆต้องหลงไหลแมนภูชิตชัย
ความรู้สึกตอนที่ได้ผ่านเข้ารอบ 60 คนนะครับ ก็ ดีใจมากครับ เพราะว่า ครั้งนี้ตั้งใจแล้วก็เต็มที่ฝึกซ้อมมาเพื่อที่จะมาไมค์ทองคำ3นะครับ ก็พอได้ผ่านเข้ารอบ 60 คนนะครับ ก็ มีโอกาสที่ครูเทียมมาเป็น training ให้นะครับ ก็ดีใจครับ ครั้งแรกเจอก็ครูเทียมน่ารักมากเลย คือเป็นกันเอง แล้วต้องบอกเลยว่าครูเทียมสอนดีสอนดีมาก คือสอนสื่อในเรื่องของอารมณ์เพลง ซึ่งเพลงของผมอ่ะเป็นเพลงวอนรักของคุณพ่อแอลยอดรักสลักใจ
เสียงพระเจ้าโอ้ย ขนลุกอ่ะนะฮะแต่ตาไม่ได้ปากเศร้าตาก็ต้องซึมนี่เห็นไหมฮะวิธีการของมันก็คุยกับน้องคุยกันแล้วช่วงท้ายครูเทียมก็แอบเติมแต่ง <laughs> แต่งยังไงไม่ดูนะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็เข้ารอบมาถึงรอบ 60 คนแล้วของไมค์ทองคำซีซั่น3นี้ก็อยากจะฝาก บอกพ่อกับแม่ว่า ก็ดีใจมากที่ได้มายืนจุดนี้ ได้มารายการนี้เข้ารอบ 60 คนก็ถือว่าเป็นเกินความคาดหมายของผมแล้วครับ ก็อยากให้พ่อแม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ
ไปพบกับแมนภูชิตชัยในบทเพลงวอนรัก
สวัสดีครับ เห็นร่างการดาน้ำตาฉันหล่น แววตาพรายพรางมืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เฝ้าอาลัยจากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้ เธอจากไปไปแล้วไม่คืน เห็นหีบศพเธอเพ้อถึงครั้งก่อนวอนรักกล่าวย้ำคำวอนอดีตสะท้อนกล้ำกลืน จดหมายทิ้งไว้ช้ำใจรักตรมสุดฝืนถูกขัดขวางทางรักเป็นคลื่นหาท้องอื่นเกิดใหม่อีกคน ฟังเพลงมอนร้อ งไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจ ตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว พระสวดกุศลาน้ำตาฉัน ภาพเราสองคนนั้น ผุดขึ้นให้เพ้อทูลหัว เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันพัววิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัวจะรักทูลหัวตลอดชาตินี้
วอนรักครับแมนภูชิตชัย สวัสดีครับแมนครับเป็นไงครับวันนี้บทเพลงนี้วอนรัก
ครับวันนี้ก็โล่งแล้วครับตอนนี้โล่งแล้วครับ
โล่งแล้วนะ
ครับผม
นี่เป็นครั้งแรกไหมฮะที่ได้เข้ามาถึงรอบ60คน
ใช่ครับก็
ครั้งที่แล้วมาไหม
ซีซั่นแรกครับซีซั่นแรกก็
ครั้งที่หนึ่งก็มา
ได้ผ่านรอบออดิชั่นแต่ว่าไม่ผ่านรอบ60คน
อ๋อ
ก็เลยซีซั่นนี้ก็เลยมาแก้ตัวก็เลยไปฝึกซ้อมให้เต็มที่ครับ
ครับนำคำแนะนำคำติชมของครูบาอาจารย์ไปฝึกมาใหม่ แล้วกลับมา
ครับผม ครับ
วันที่ คณะกรรมการบอกว่าเราเนี่ยติด1 ใน 60ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะครับ
โอ้โห
มันดีใจสุดๆเลยครับเพราะว่าผมคาดหวังว่า อยากจะเข้าเป็น60คนสักครั้งหนึ่งของรายการนี้เพราะว่าที่บ้านดูรายการนี้กันเยอะมากแล้วก็พ่อกับแม่ก็อยากให้ผมได้ไปรายการนี้ครับ
ครับ มาฟังเสียงคณะกรรมการของเรากันบ้างครับเริ่มกันที่อาจารย์โน้ตครับเชิญครับวอนรัก
จะพูดบ่อยๆว่าเพลงลูกทุ่งคือธรรมชาติธรรมชาติคือการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันต้องมีความเป็นธรรมชาติ ผมกลับมองเห็นว่าแมนร้องเพลงใช้วิธีการร้องแบบนักร้องลูกกรุง ใช้คำโตคำแบบ ถ้าเกิดมันร้องธรรมดา เห็นร่างการดาน้ำตาฉัน แล้วมันก็ไปถ้าแมนเนี่ย เห็นร่างการดา น้ำตามัน มันเป็นอย่างนี้ไป คือมันไม่ใช่วิธีการร้องที่ถูกต้องของการร้องเพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะเพลงนี้ แม่เสียดายเสียดายรูปร่างเสียดายเสียงวิธีการร้องผิดพลาดมากวันนี้ ผมเสียดายแมนครับ แค่นี้เองครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครูสลาครับ
ครูรู้สึกเหมือนเนี่ยคือคนที่มีแก้วเสียงที่ใกล้เคียงกับอาจารย์ยอดรักสลักใจที่สุด แมนเลยแหละ ทั้งวิธีการและก็หนูเป็นคนร้องเพลงเก่งอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจะเป็นเพราะตั้งใจเกินไปเตรียมตัวดีเกินไปหรือเปล่าจนเราไปเรียนเทคนิคบางอย่างซึ่งคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแต่ปรากฏว่ามันพอมันโป้งออกมาแล้วเนี่ย ครูก็ตามแล้วก็ความรู้สึกของกรรมการโดยรวมมันคล้ายๆกันอยู่ ก็คือ วิธีการออกเสียง ไม่ถูก พูดคำนี้เลยดีกว่ามันปั้นคำ และมันมีอาการ ไม่ได้เสน่ห์ลูกทุ่งนะมันไม่ได้บอกว่ามันผิดมันถูกหรอกนะมันไม่ตรงกับเสน่ห์ลูกทุ่ง แมนเสียตรงนี้ไป นะครับแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคะแนนอื่นๆแมนจะเสียหายไปหมดนะฮะก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า ให้กำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครูสลาและคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับและขอเสียงปรบมือกับน้องแมนด้วยนะครับผู้แข่งขันคนสุดท้ายของเราในวันนี้เดี๋ยวเชิญพักผ่อนสัก